สวัสดีครับคุณเมย์
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
วันนี้เราอยู่ที่โอยัวค่ะ พอดี
มาทำอะไรที่นี่ครับคุณเมย์
พอดีว่าเป็นนักร้องประจำที่นี่
มีอาชีพอะไรนะครับ
นักร้อง
เป็นเป็นคนทำงานกลางคืนเนาะ
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลยเนาะ แล้วโควิดที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรไปบ้างครับ
ทำอะไรบ้าง
ทำงาน
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าชีวิตต้องพึ่งอยู่แต่กับเอ่ออีเวนต์เนาะ
ครับ
งานกลางคืนงานดนตรีงานบันเทิง
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นอาชีพแรกที่ถูกงด และเป็นอาชีพสุดท้ายที่เขาจะเห็นใจค่ะ
อืม ก็คือเป็นทำนักร้อง แต่งตัวหน้าเหมือนเสียงเหมือนใครเอ่ย
อ้าวแบบนี้กับใครล่ะคะนอกจากเชฟบะอ่าพี่ไฮายพพรค่ะพี่ไฮายพี่ไฮายพพร
ใครฮะ ครับ ครับครับก็คือหลังจากโควิดช่วงนี้เริ่มมีงานแล้วใช่ไหมฮะ
เริ่มค่ะเริ่มก็คือว่าเราแต่ว่าเราจะรับได้แค่เฉพาะร้านอาหารเนาะ
ร้านแบบ open air แบบนี้เนาะ
อ่าร้าน open air แล้วก็ร้านเหล้าก็ยังก็ยังคงงดอยู่ค่ะ
อืม ที่ผ่านมางานอีเวนต์ก็หายหมด ตอนนี้ก็ยัง
หายหมดก็มีกลับมาบ้างแต่ว่าก็คือประปรายนะคะแต่ว่าการมาตรการการตรวจนี่คือเข้มมากเราจะต้อง
มาบ้าง
swab คือคือรูจมูกเนี่ยถูกแหย่มากกว่ารูอื่นอีกค่ะรูหูรูหูค่ะหมายถึงว่า
บาง รู้ โอเค
cotton bud อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ช่วงนี้เขาก็ยังแบบว่าสั่งห้ามเรานู่นนี่นั่นเนาะ
ใช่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 
เพราะงั้นน่ะก็ต้องได้เขาเรียกว่าอะไรนะว่า
วัคซีนครบ
ไม่หมายถึงว่าได้ได้เยียวยาถูกไหม
ได้เยียวยาเหรอคะโอ้โอ้พูดถึงเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อนต้องเช็คต้องเช็คเรื่องนี้ต้องเช็ค
ได้ยัง ได้ยังครับเออใช่มันเพิ่ง เช็คล่าสุดได้ไม่ได้ครับ
เออเช็คล่าสุดรอบวันที่ยี่สิบเก้ายังไม่ได้
ยังไม่ได้งั้นเรามาเช็คกันครับว่าวันนี้เป็นวันแบบว่าแจ้งรอบสองเนาะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่ะอันนี้ก่อนนะอันนี้ดูก่อนนะยังยังยังไม่มี confirm นะยังไม่มี
มิดมันไม่ใส่โอเค
confirm
ใส่ดูนะครับ ก็คุณเมย์กำลังจะเช็คนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่สามสิบได้ข่าวเพื่อนๆเนี่ยหลายคนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรได้กัน้แล้วเนาะมาดูว่าคุณเมย์จะได้ไหมนะครับเยียวยารอบสองนี่นะฮะเออก็พยายามติ๊ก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 อยู่นะครับโอเคอ้าวได้ไหมเติงเอา
ได้กันแล ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะอ่ะยังไงอ่ะ
มันขึ้นว่าไงฮะ
มันมันเงียบมันเงียบเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ทุกอย่างของฟรีต้องมีลุ้นค่ะ
ต้องมีลุ้น
ชีวิตเขาบอกว่าชีวิตเมย์จะไม่ได้อะไรง่ายๆต้องแลกด้วยเหงื่ออะไรอย่างงี้
นี่อ่ะเดี๋ยวให้เมย์เขาคีย์เลขบัตรประชาชนนะครับเดี๋ยวพี่หมอจะไม่ถ่ายทั้งหมดนะครับแต่แล้วนี่รหัส
ว้า
เย้ขึ้นเขียวดีใจด้วยนะครับ
ได้ด้วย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 ขออนุญาตปิดเลขที่บัตรประชาชนนะคะแต่ว่าวันที่เจ็ดเนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ยเมย์จะได้
ยินดีด้วย นี่นะครับ ได้วันที่เจ็ดเป็นข้อมูลวันที่สามสิบเนาะ
อ่าได้เงินแน่นอน ใช่ค่ะพี่ใช่
อ่ะ ช่วยช่วยกล่าวถึงโครงการนี้หน่อยสิครับว่าเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ก็
ดีใจเนาะดีใจด้วยจริงๆ
ดีใจคือคือคืออย่างนี้ค่ะถึงแม้ว่ามันจะช่วยเราไม่ได้แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่อย่างหนึ่งก็ก็ยังได้แบบเข้ามาช่วย support อะไรอย่างเงี้ยก็วางแผนไว้ว่าที่ได้วันเนี้ยจ่ายค่าเทอมลูกเพราะว่าเออมันเป็นเงินก้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบสามารถมีอันเนี้ยเอาเข้าไปหมุนในชีวิต
ได้ห้าพันวันที่เจ็ดนี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืมแล้วถ้าเขายังไม่ยอมเปิดให้เราแบบร้องในที่ ทึบๆอีกทำไงเขาควรจะเยียวยาเราไหม
เขาก็ควรคือคือเวลาเราเป็นพ่อเป็นแม่เรายังต้องเลี้ยงลูกเลยป้า
ครับ
จนกว่าเขาจะโตหาเงินทำหาเงินทองเองได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เราก็พยายามดิ้นรนนะคะไม่ใช่ว่า
ครับ ครับ
เออเราเป็นคนกลางคืนแล้วเราจะไม่ดิ้นรนเราก็ยังหางานเราก็ยังยัง ยังยังจะมีมีธุรกิจอย่างอื่นที่เราจะต้องหาทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นก็เอ่อมันใกล้ปีใหม่แล้วเนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ ฝากถึงคนที่ยังเช็คเช็ควันเนี้ยครั้งรอบสองไม่ได้ฝากถึงยังไงครับ
เออฝากฝาก สู้ๆนะเมย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะถ้ากรอกให้ได้
ก็ให้ลงทะเบียนให้ถูกต้อง
ต้องกรอกข้อมูลสำคัญเลย
สำคัญเอาทำตามที่พี่หมอแนะนำได้แน่นอนเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าอันเนี้ยเมย์ทำตามที่พี่หมอแนะนำทุกอย่างเลยนะถึงจะช้าหน่อยแต่อย่างน้อยเราไม่ตกหล่นไง
นำเลยเออ เออ
ข้อมูลเราสามารถเช็คได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
กรอกข้อมูลความจริงเท่านั้นเองเมย์เชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะทำได้เต็มที่
เอาความจริง ครับงั้นก็อวยพรปีใหม่สมาชิกพี่หมอหน่อย
นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะในกลุ่มประกันสังคมของพี่หมอนะคะมีความสุขมากๆไม่อยากจะบอกว่าขอให้สิ่งเลวร้ายหายไปไม่กูไม่หายไปอะค่ะ <laughs> ก็ขอให้สิ่งที่ไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันมันผ่านพ้นไปกับปีเก่าเนาะปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะขอให้สมหวังเราต้องผ่านโควิดรอบนี้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> สู้ๆนะครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ